สบายดีพี่น้อง บุกบ้าน บุกบ้านอัน พ่อแม่น้องอ้ายพี่น้อง
แกมแย่แล้ว
ป้าตัวคือลายแท้น่ะ เนี่ยใช้จากของเฮือน
เจ้าของเฮือนยังบ่อยู่
ไปใส่
ถ่ายแล้ว สบายดีพี่น้อง
สบายดีป่าลุงว่าซั่นอยากควมได้เฮ้ย ใส่มะพร้าว
ใส่บักข้าว
อื
ใส่กะ
ม
เพิ่นอยากขวดสีเหลืองๆหน่อยจักหน่อยพี่น้องจนอยากดำดำ
อันนี้มันจังแซ่บ
หม้อเหลืองธรรมดาเลย
กลายเรื่องเรื่องกลายเป็นดำ
เหลืองมาจนดำ
จนใหม่
ใหม่อุ่นแล้วอุ่นอีก
มันแข็งเลย
มันแข็ง
ไม่ใช่ละยาย
ยายไปซื้ออันหมา
สบายดีพี่จันมันละบ่
อืม
เดี๋ยวสบายดี
อืมไปสบายดีแล้ว
ผมไปซื้อหมาซื้ออะไรมาสิเฮ็ด เมียง
ป้าจักเจ้านี่ยาย
นะฮะ
หยัง เจ้าเดียวนี่แหละ
เอื้อ
หักหลายคนเห็ด
<laughs> ป้า มะพร้าวจักหมากันนะ
สี่ห้าหมาก
อืม
ห้าหมากห้าหมาก
พอบ่
กล้องกับบ่แจ้งพี่น้องเพราะว่าเอาโทรศัพท์เก่าๆมาถ่าย
น่าจะ
ไป
เพิ่นห่อขนมมกขนมเทียนพี่น้องเอ้ย ใส่เรื่ององค์โต่ง
ห่อกับบ่งามดอกพี่น้องเอ้ย
เอามันคือก้อนนี่เนี่ยวะ
มันก้อนมันใช้น้ำตาลลาย น้ำตาลโลโลปลายเห็นไหมจ๊ะ
ปื้มเลยคุณพี่
โลนึงใส่หลาย เตือนบ่ว่าเลย
หนึ่งน้ำกะมีดเดี๋ยวนี้
นะ
บ่ต้มก็ต้ม
อืม
หากะห่อข้าวต้มแล้ว
ผมคือบอกว่าเอาใหญ่มาเขาต้มเขาต้ม มันบ่เตา
เต้าอีกมันด้วยตัว
โอ้ยฉันนี่เราถ่ายไม่ดูก็ตกอยู่เพื่อนนั่น
เออ
ใช่
นี่
โอ้ยบางทีจะต้มให้เลยบ่
มันบ่มีหมอ
บอกแล้วเปลืองของเขา
ข้าวก็ไปซื้อหาก็มา
ต้มหมดแล้ว
เออคอยบ่มีทานแล้วคอยกัน
ข้าวหรือแป้งยาย
ข้าว
เขาสดได้บ่
อืม
ข้าวเหนียวเฮา
มี
ข้าวสด
ไป
แป้ง
พี่น้องข้าวเหนียว
ปั่นไปปั่น
มาแล้วก็ไปปั่นเสอะไปปั่นเอาเนาะ
อืม
แซ่บกว่าแป้งเลยพี่น้องเอ้ย
นั่นน่ะเราได้กันเราที่ต้มต้มอยู่แล้วเอา
ดูดูไปเอาบ่วงมาให้ก่อนหน่อยลูก
เดี๋ยวฉันก็ใส่มือซะเลย
ใส่แล้วนะมันแข็ง ขัวขัวแห้งโพด
อ๋อ
มันก็เลยแล้วมันก็เลยแข็ง
อ้าวจะหันเป็นไปขัวแล้ว
ไปขัวอีกบ่ได้แล้วมันบ่อ่อนแล้วมันแห้งแข็งขนาดนี้เนาะ
เออ
พอแล้วตัวขัวบ่อนี่
หนึ่งหนึ่งใส่
บ่ดอกเห็นละเห็ด
ได้บ่
กับอัน
ซะก่อน
ครับ
เจ้าหน่อยมันสิเปรียบผู้แซ่บผู้บ่แซ่บสิมาติกัน
ให้ทาก่อนเนี่ยปากกายายผู้ไปกินจะห่อบ่ขนมมกอ่ะ
เป็นไง
ไม่เตือนแล้วจะทำ
ไม่กินจะห่อ กูกูเห็นนะไปกินจะห่อเหรอ
บ่อยาก
เฮ็ดแล้วแล้วบ่อยากบ่
แม่นได้
เนาะ
อันยามเฮาเห็นอันนี้นั่นจะมันเป็นหยังมันบ่อยาก
เฮ็ดหยังคือกัน
บัดแล้วบ่เด้อบัดนี้หิวแล้วบัดนี้
<laughs> หิวสั่นเส้นแล้ว
ตอนนั้นเขาเฮ็ดให้กินแล้วก็เลยบ่อยากบ่
ข้าวต้มพัดกันกินอันนึง
แบบอันคนเก่ามาเกิดบ่
หึ งัวเจ้าของบ่น่ะ
ฮะ
มันเขาอ่ะ
งัวไป
มีตรงงามแท้
อยากกินข้าวบ่ลูก
อันอันนี้ตัวหล่อบ่ ฮะ
ติดอีบ่ตูนเตาสิติดให้ตูน
ตัวใส่ใส่เรียบร้อยบ่ เออเดี๋ยวเอ้ยเสียน
บ่ตูน
อยู่เด้นี่
บ่วงคือบ่เอาอ่ะ
มึงว่ากูห่อเสียกูร้ายชาชาอยู่
บ้านยังสิขัวอีกบ่นั่นน่ะ
หัวยันบ่พอน่ะเขาลาย
อื ม แม่นแล้วพ่อ
เขาลายใส่บ่ลาย
ว่าไงล่ะ
อ้าว
ไป
สวัสดีแม่ลูกสวัสดี
อันนี้
เอ้า
สวัสดีแม่
แป้ง
สบายดีป้าลุงสุ
สวัสดี
สบายดีป้าลุง
อืม
อ้าวอันนี้แป้งอันนี้มันยัง
เอาแบบยัง
<laughs> น้องอ้าย
เอา
เอามา
เขาไปปั่น จะมาเห็ดขนม เขาเอาไปตำบ่
อืม
ปั่นเอามันบ่มีโขกตำได้สมัยนี้
อืมปั่นเอา
ตามเพื่อสิมาฮ้อนอีกเพื่อสิมาอันนั้นเอา
เออตะกี้เนาะเฮาตำแล้วมาห่อน
<laughs>
กูมือนี่โอ้ยบ่ยาก
อืม
เอามาฮะเดี๋ยว
ตามหอนตามหอนอย่าบ่
หาทงมาดูฮัม
อืมตำแล้วก็ห่อนเอาแล้วคันบ่ห่อนบัดมันบ่แหลกจักเทื่อ
หาทงมาดูสิใช่ คือเสือได้ให้แม่มึง
โหยังตำอยู่เด้เก็บขนมซื้อขายนะ
ต้องกำแหละกู
อืม
แม่เออมึง
เฮ็ดไว้เพื่อข่อยพร้อมเด้อแม่ใหญ่
จะใครแล้วถึงอะก้องกับข่างอยู่นี่น่ะ
เออ
จะได้ก็เอามันเลย
ใส่มือแล้วแหละใส่บ่วงเลย
สิบ่ได้เป็นร้อยก้อนพู้นบ่นี่
อย่าง
มึงก็เหือหน่อยเฉยๆอยู่
เพิ่นอยากต้องการหลายๆ
อืม คนมาซอย
อย่าอย่าต้องได้
อืม
เฮ็ดเฮ็ดซอยเราเบิ่งดูมันเป็นจังไดห่อเป็นอยู่บ่ ลองเบิ่งดู
<laughs>
ตามไปลูก
หันห่อได้อยู่แต่ว่าบ่งามหั้นน่ะ
บ่งามเหมือนกันบ่ลึกติ๊กติ๊
เขาเจ้าเฮ็ดน่ะงามเนาะเกี่ยวหน้าเกี่ยวหลังคือว่า
อืม
ไหนเขาเอาจากใบเขา
ใบเดียวอย่าไปซ่อนซองเด้
ใบเดียวบ่ บ่นี่นั่นบ่
นี่ยันต้องบ่พออยู่
นั่นนั่นบ่
ถ้าเจ้าห่อบ่เป็นเอาแบบง่ายๆนี่แบบสิ
หึ
ง่ายดีแบบสิ
เพราะ
ทำแบบสอดนะมันสิยากอืมเพราะมันอยู่ซื่อๆนี่
พอมันอยู่เนาะ อืม
อันอันสั่นได้นี่เลยแม่นบ่
เออ
นี่คืออะไรบ่นี่
พับพับลงนี้
นี่บ่
โอ้จะพับอันนี้ยาวโพด
นี่นั่นบ่ ทดสอบบ่
นี่เอาแบบพับอัน เพราะมันเป็นจอกน้อยหนึ่งนี่นี่นี่เอาเป็นจอกน้อยหนึ่ง แล้วก็จะเอาโปงลง นี่เจ้าแหละเอาตัวนี้งับเขา
โอ้
นี่นี่
หึ
แล้วก็มาพับมาเลย
อ๋อนี่บ่ ลองเบิ่งลองเบิ่ง สอบสอบเบิ่งบ่เคยได้นี่
โอ้ยผ่านกับผ่าน
เออเอาเขาไปเดี๋ยวเอาเขาเออ อ้าอ้าเป็นงานใส่มั้ง เป็นไงบ่มีใส่อะ
เห็ดแบบหนึ่งนะแบบใดวะแบบสี่เลยเนาะ เขาเห็ดนะ
อันนี้
ฮะ
นั่นนี่ได้อยู่บ่
ใช้น้ำตาลนะบัดนี้ไปซื้อใช่ไหม
ได้แล้วนะมันห่อนี่ได้ก็ได้
ฮะ
ไปซื้อเอาเงินให้ดูก็ใช่ไหมน้ำตาลหรือมีน้ำตาลใช่ไหม
ต้องสิได้ตัดสุดจ้ะเนาะยาย
เอานะ
เออลองเบิ่ง
อืม
เอานะดูไปเอาน้ำตาลไปไป
บ่มีซับอันนั้นได้ดู
บ่เป็นดอกเขา
เอาดูไปแม่
มีตาได้ละ
เออไม่ตายบ่ยิงละ
เอามีดมาให้แม่เด้อ
มาซะยาย
เพิ่นก็เอาหางกัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
เอามาบ่
มาซะน่ะ
สบายดีพี่น้อง ฮักกะมาตาแก่งคูนสิมาเฮ็ดห่ออันหมาก
เก่งคุณ
อืมห่อเมียงห่อหมาก
ห่อเมียงห่อหมากใส่ห่อข้าว
แบบที่ยากแบบยัดใส่นี่ยาก
อืม
บ่เฮ็ด
บ่มีหันบ่หนังนะยืนอยู่เพิ่น
เอ้ยก็บ่เป็นหยังดอก
อืม อัน ได้แล้วหมาก เพิ่นไปใช้ใช่เพิ่นน่ะ
คาเวียก
เออคาวีอะ
โดย
เด่นกำลังห่อนี่ <laughs> ห่อกระต้มฮะกันแล้ว
เฮ็ดไรเลย เฮ็ดไรลิโล
อ่า แล้วละกา ห่ออันนี้ต่อนี่
ใส่ใส่แล้วน่าจะมันแหละนั่น
เรียบร้อย
ใส่ได้ใส่เลย
โอ้ย
แต่ให้มันหวานโลด
ก่อนเนี่ยมัน
อ่ะ ให้มันแซ่บ
มันใส่มันก็ใส่ยากมันแข็ง
อืม
อ๋อ
ยุมยุบเอาโลดเนาะ
เนี่ย
อ่า
โอ้ย
เป็นเห็ดขนมบ่ เป็นเห็ดเอ้ย
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินท่าเขา
โอ้ตกอันนะนะน้องนะ
โดย
เห็ดขนมแล้วเพิ่นอะไรจังสิคือ เห็ดขนมจักหน่อย
ไปโคกบ่วานนี่นะ
ไป ไปกับแม่ปุ้ยแล้วก็ ปลาด้วงแล้วก็สลินแล้วก็ แม่อันนี้เด้ แม่ยังแม่เปิ้ลนี่เด้
ปาน
อืม
เมียปัน
อืม
ไปสามสี่หาคนวานนี่
อืม
ขึ้นทางคุณนะ
อืมไปนี่นะใกล้ๆเดี๋ยวจีรอชิบกว่าโตนะขอยใส่แต่ขวดจ้ำขอยไหวอยู่นะฮะ
ได้บ่
ข่อยเจียนใส่อันนั้นเด้
อืมใส่ห่อ
ข่อย
ใส่ห่อ
ข้าว
สิใส่ห่อขาวอืม
ข้าวเนาะ
แต่ว่าอัน มื้อนั้นล้างคนละจังสิไปใหม่พี่น้องเอ้ย
อืม
ไปว่านเนี่ยเราบ่ได้
ไปเห็นอันบ่อนบ่อนไว้แล้วบ่
อ่า อันจะปากเด้อยังว่า
<laughs>
ขน้อยยังบ่ว่าให้ได้ฟังเลยนี่ ขนาดว่าแล้วเวียกก่อนขนาดว่าสิไปลุยมันไปลุยมันเทียนเลย
อืม
อืมมันเพี้ยนนะคนนี้มันเพี้ยน
อืมเฮาน่ะกลวันเทียนกลบ่เป็น
อืม อืม
กินเป็นกัน
เอาแหงบ่จักหดเครือ
โอ้ยหูจักอยู่แล้วมันน่ะกลกลกลจะมันกลได้กล
อยู่นี่นะนางเครือมันนี่นะนางเครือมัน
หักถามเพิ่นถามยายเพิ่นมื้อน่ะจื้อแล้ว
เด้อคือเสือกับหมารวมกัน
ให้มันได้สิให้มันได้ให้มันได้ซาวเด้อของข่อยกระซิบ
ยังบ่ทันได้อัน
เอาของข่อยกระซิบของยายกระซิบ
ไว้ได้
สิเพียง
ใส่ห่อข้าวนะ
อืม
ยังทันได้ล้างหนึ่งนะกำหนึ่งนั่นแหละ
อืม
อ้าวก็เฮ็ดแต่ข่อยน้ำข่อยก็ยังบอก
จัก ไม่ใส่ลูกก็ใส่เนี่ย
นักตานะ
ที่ล้างหนึ่งจะห่อข้าวที่นอกนี่
อืมมันเทียน
ยาย
ไม่ใช่ไหม
ก็แล้วก็จะมัน
เดี๋ยวเบานะสิขัวแล้วนะ
ไปอันคนใหม่
บ่
หัวแล้วว่าเคยสิมันจะแห้ง
เฮ็ดในนั้นแหละเพิ่นปู
จะขักแล้ว
บ่ทันขวบ่เอา
นี่จะมาเบิ่งนี่นะนี่นะพอมาสิเบิด
ร้อยยาอันอันนั้น
ใส่ใส่นะอันนี้บ่ทันใส่
มันไก่อยากเบิดก่อน
ใส่
ใจแล้ว
มันจะมันแข็งอีก
เออยัง
ประตูเฮ็ด
อืม
มันนะแม่ของมาห่อนะแม่
ห่อเลยได้ห่อบ่เป็นทำ
แข็ง
นี่ได้ห่อห่อห่อของใหญ่
ล่อเขาล่อห่อเป็นล่อ
อืมรอ
เบิดบัดมันไก่อยากเบิดซะก่อน
ใส่
มาใส่บ่
มันยังเหลือนั่นอ่า
อ้าตัวคือแข็งแท้ตัวอันนี้
มันจังขัวมาโลดแล้วมันจังใส่โลด
คือแข็ง
เอานี่เอาเอาใส่นี่ทำนี่บ่
ได้ได้ละ
แล้วแต่เจ้าอยากได้ซำใดเจ้าอยากได้คำใหญ่เจ้าก็เฮ็ดใหญ่ๆเจ้าอยากได้คำน้อยเจ้าก็เฮ็ดน้อย
อืม
เอาจะคือคำใหญ่แท้
หึคำใหญ่แบบบ่
ถ้าคำใหญ่
ๆมันอิ่มไว้เนาะ
มันจะอิ่มเนาะ
จำมาในมือตัวเองน่ะจำ
จะได้ไม่ใหญ่ข่อยเด้อ
ห่อละลายห่อแล้วผัดเกลือได้เหือ
พุ่นพี่เนาะ
จำมาในมือ
เฮ็ดเพื่อเอื้อเพื่อน้องเพิ่นก็
จำกันอยู่
เฮ็ดเพื่อผู้ค้าผู้ค้าบ่ได้เฮ็ดมาเฮ็ดช่อยเพิ่น
เพื่อ
พอได้กิน
เพื่อครูผู้ได้บ่ได้ก็เอาน้ำกันใส่
เคยเห็น
น้อยเห็ด
บ่ต้องลอกงามได้
เห็ดลายดอกเห็ดเพื่อหมูเพื่อครู
งามทำได้
เพื่อเพื่อน้อง
ใส่ใส่แล้วพ่อใหญ่นี่นะ
ไปใส่เลยเนาะ
เอ้าเจ้าอย่าไปเฮ็ดเฮ็ด
เจ้าบ่ได้ใส่เจ้าปฏิโอ้ยสิลงแล้วเนาะนั่นใส่ใส่เลยลูก
ใส่
ง่ายเบิ่ง
ใส่ตัวใหญ่
โอ้ยเห็ดไปเดียวเลยนั่นละป้าเจ้าเห็ดแต่เจ้าใส่ใส่เจ้าป้าลูก
ใส่ใส่เฮ็ดใส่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 ป้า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 
จักน้อยแล้วนี่โตโตมันสิบ่มีใส่แล้วก็เจ้าสิว่าไผเด้
ลงไปน
ขายนะหอยสวย
แต่ก้ามันคือนุ่มแท้อันนี้บ่ตัว
โอ้ยก็ยังว่ามันแข็งก็ยังว่า เขาเจ้าสิว่า
แข็งเห็ด
ว่าบอกว่าของเฮาโลดเด้อตัวใดบ่ใส่ใส่
ก็ขานี่แหละ
บ่แล้วปล่อยหลับก็ได้บ่ใส่ใส่เลย
อ่ะแมวนะลูกเก็บคืนนะจ๊ะเลย
เก็บไปดู
เด็กๆพี่น้องหลายผู้หลายคน
ไปล้าง ไปล้างเด้อลูก
ใส่ใส่หรือยังเนี่ย
ใครอยากใจก็ใจ แบ่งกันใครบ่ได้ก็เอา
ยังเลยพี่น้องเลย
โอ้
ยังยังยัง
ใส่บ่ได้ใส่เลย
ตัวใส่กันถือของข่อยถ้ากินบ่แซ่บยกเขาเลยนะ
มาบอกกินก็ถือเลยสิป้าให้กันจัง
อีน้ามึงไปน้ำมึงอ้ายดูหามันอยู่ใจ
ห่อขนมใส่บุญห่อข้าวสากพี่น้องเอ้ย
มันมา
โอ้ยบ่เคยเฮ็ดพี่น้องไอ้สุขาก็ได้
มันมาแล้ว
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
บ่เคยเฮ็ด
คะแนนไปตาละแม่นเพิ่น
เอาเขามันงามเนาะเห็นได้
ถ้าบ่มีใส่ท้องตูนโลด
กันลูกกันได้แน่กันได้แน่ประตูน
แนวบดีแนวประตูรถกันแนวดีนั่นแมวแม่มัน
คันลูกก็ได้แนวประตูน นิสัยบ่ดีแท้ๆคนคน
คนงาม
ข้าวต้มพัดนำบ่ได้เห็ดพี่น้องเอ้ยเดือนนี้ บ่ได้เห็ด
โอ้บ่ทันเนาะแม่ดูมัน
อืม
เห็ดแต่
นี่ก็
คนงาม
ข้าวต้ม
มันลายเลยเนาะ
มันมักเว้าอีหลี
เออเห็ดแต่ข้าข้าข้าวต้มอันนี้แหละเพราะว่าเห็ดแต่ขนมอันนี้ก็พอ
ขนมโม
เทียนไปบ่ได้บ่คนงาม
บ่ได้คนงามค่ากล้อง ขันยิ้มขันยิ้มใส่กล้องมาได้เกือบแตกกล้องนะคนงามยิ้ม
ตอนนี้อากาศมันร้อนบ่
เพราะว่าสิเอาหน่อไม้ให้เพิ่นเอาเมื่อเพิ่นเพิ่นว่ามีแล้ว
มีผู้นั้นผู้นี้เอามาให้
เออ
หน่อไม้ไล่
นั่นแหละจะว่าคันมีแล้วก็ย่าว่ะ
สาวซุยกับสาวว่าเอาไปให้นะ
โดย
สองเจ้า หน่อไม้ไล่
ใส่ใส่มันทีละล้านจังสิแซ่บๆนะ
แม่นของเฮาค่ะ
เนาะป้า
ของพ่อน้องอ้ายเกือบซ้ำกับปั้น
โดย ถ้าน้อยบ่เป็น
อย่าเฮ็ดง่ายหลาย
ฮะ ใส่มันน่ะ
บ่แล้ว
บ่แหละกระโตอันนี้แหละปั้นนี่แหละ
บอ ปั้นนี่เอาไปเสมอเสมอ
เดี๋ยวห่อขนมซอย
โอ้ยข่อยบ่เฮ็ดซ้อบ่ใหญ่
ซุปเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย
โดย
น้อยใหญ่น้อยโลด
พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งบ่สุขุสุขคน
สบายดี
สบายด
สบายด
สีบาย
ี
สวัสดีพี่น้อง
ดีไหม